แปดกลุ่มที่มีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต คงไม่ใช่พี่ปลาคนเดียวแต่ทุกๆคนมีความรู้สึกเราอยากมีสุขภาพที่ดีเราอยากช่วยเหลือตัวเองได้ดีแล้วเรารู้ไหมเมื่อต้องทำอย่างไรหลังจากฟังคลิปนี้จบพี่ปลาบอกเลยทุกคนจะได้รู้ว่าแปดกลุ่มที่เสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนั้นมีอะไรบ้างแล้วกลุ่มเหล่านี้เราต้องมาดูแลหรือป้องกันอย่างไร ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาส่งมาทุกวันแล้วนำความรู้นี้ไปปฏิบัติเพื่อที่อะไรคะเราจะได้ไม่ต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาฟังพร้อมพี่ปลาเลยก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกว่าเราต้องรู้จักก่อนว่าอัมพฤกษ์อัมพาตคืออะไร แน่นอนอัมพฤกษ์อัมพาตคือโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกเป็นอาการผิดปกติของระบบประสาทที่เกิดขึ้นทันทีทันใดจากเนื้อสมองขาดเลือดหรือเลือดไปเลี้ยงได้น้อยลง จากหลอดเลือดแดงที่ตีบอุดตันหรือแตก ส่งผลให้เนื้อสมองถูกทำลายโดยมีอาการแสดงอยู่นานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอเรารู้แล้วอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นอะไรเราก็ต้องรู้ว่าสาเหตุที่มันเกิดเป็นอย่างไรเราถึงจะได้ศึกษาได้ว่ากลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่มีโอกาสที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนั้นมีอะไรบ้างมาฟังกันต่อเลยส่วนในรายที่มีภาวะสมองขาดเลือดแบบชั่วคราว จะมีอาการของโรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้น แล้วจะหายไปเองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเกิดอาการขึ้นได้หลายครั้งก่อนจะมีอาการสมองขาดเลือดแบบถาวร ซึ่งหลอดเลือดสมองที่เกิดขึ้นจะมีอาการบวมมากหรือน้อยแตกต่างกันไปขึ้นกับตำแหน่งและบริเวณของสมองที่ขาดเลือดไปเลี้ยง พี่ปลาอยากจะบอกว่าปัจจัยเสี่ยงของอัมพฤกษ์อัมพาตหรือโรคหลอดเลือดสมองแบ่งเป็นสองกลุ่มได้แก่ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ได้แก่อายุที่มากขึ้นโอ้ยอายุมันจะมากขึ้นเราจะไปคุมยังไงล่ะคะ มักพบในคนที่วัย สี่สิบห้า ปีขึ้นไป พันธุกรรมเพศมักพบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเชื้อชาติ ปัจจัยที่ควบคุมได้ได้แก่โรคความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงโรคเบาหวานการสูบบุหรี่ผู้ป่วยที่เป็นโรคลิ้นหัวใจโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะโรคอ้วนหรือนอนกรนถึงตอนนี้ละพี่ปลาอยากจะบอกเลยทุกคนต้องกลับไปดูเลยค่ะว่าเรามีภาวะอะไรไหมไขมันในเลือดสูงหรือเปล่าเรามีภาวะเบาหวานไหมเรามีภาวะที่เสี่ยงไหม ก่อนอื่นพี่ปลามีเรื่องเล่า แน่นอนคนที่อ้วนมากๆคนที่โอ้โหกินแต่ของหวานๆจนไขมันในเลือดสูง คนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงโอกาสที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสูง ตัวอย่างที่พี่ปลาอยากจะบอก เดิมแถวบ้านพี่ปลาถูกไหมจะมีร้านที่รับซักรีดเสื้อผ้าพี่ปลาก็เคยเอาชุดพยาบาลไปซักรีดซึ่งสามีเขาเองเนี่ยจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงที่เรียกว่าอาจจะควบคุมหรือไม่ได้ควบคุม ปรากฏว่าวันนั้น ก็มีเด็กเนี่ยเล่นกันเจี้ยวเจ้าเสียงดังคือโดยปกติเจ้าของร้านที่เป็นผู้ชายท่านนี้จะค่อนข้างหงุดหงิดมากแล้วก็อารมณ์ที่เรียกว่าอารมณ์แรงถ้าได้ยินอะไรเสียงดังๆเด็กร้องไห้เด็กทะเลาะกันเขาจะหงุดหงิดมาก แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรวันนั้นเด็กทะเลาะกันค่ะพอเด็กทะเลาะกันแล้วเนี่ยเขาก็เข้าไปห้ามเด็กเขาก็ตะโกนให้เด็กหยุด ในจังหวะที่ตะโกนนั่นเองเส้นเลือดในสมองแตก เขาล้มลงกระทันหันภรรยาเขาเห็นปั๊บรีบพาส่งโรงพยาบาลใกล้บ้านทันที สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนไข้เลือดนี่ออกในสมองเยอะมากจนอยู่ในภาวะที่เรียกว่า อัมพาตไม่รู้สึกตัว จนสุดท้ายก็รักษาประคับประคองอาการเรื่อยๆก็กลับมาอยู่ที่บ้านด้วยอาการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้และไม่รู้สึกตัวเรียกว่าไม่สามารถโต้ตอบได้ สุดท้ายผู้ป่วยก็เสียชีวิต พี่ปลาถึงอยากจะบอกทุกๆคนเลยว่าถ้าเราไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเราต้องรู้ว่าใครมีกลุ่มเสี่ยงใครที่อ้วนใครที่ความดันโลหิตสูงใครที่เป็นเบาหวานใครที่ไขมันในเลือดสูงต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ แล้วเรามาดูเนื้อหากันต่อถ้าเราไม่อยากเป็นเราต้องรู้กลุ่มเสี่ยงมีอะไรบ้างแล้วเราต้องไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหล่านั้นมาฟังกันเลยใครบ้างที่เสี่ยงเป็นโรคนี้แน่นอน หนึ่ง โรคความดันโลหิตสูง ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองจะมีภาวะความดันโลหิตสูงถึงร้อยละเจ็ดสิบ และพบว่าการควบคุมความดันตัวบนลงมา ห้าถึงหก มิลลิเมตรประหลอดจะลดความเสี่ยงได้ร้อยละสี่สิบทีเดียว ดังนั้นหลายคนที่พี่ปลาบอกเลยเป็นความดันแล้วไม่ยอมกินยาโอ้โหไม่วัดความดันไม่ควบคุมตัวเองพอหมอถามว่าความดันเป็นยังไงก็ตอบไม่ได้ วิธีที่สำคัญคือเราจะต้องควบคุมดูแลตัวเองเสมอ ไปพบแพทย์ตามนัดและก็รับประทานยาพร้อมทั้งดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างเคสที่พี่ปลาเล่ามาแล้ว ไม่รู้ว่าทานยาสม่ำเสมอไหมไม่ควบคุมอารมณ์เวลามีอารมณ์โกรธก็เกิดภาวะเส้นโลหิตสมองแตกได้ โรคอัมพาตก็เป็นหนึ่งในอาการแสดงของภาวะความดันโลหิตสูงที่ควบคุมได้ไม่ดี สอง เบาหวาน เบาหวานน้ำตาลในเลือดสูง แล้วทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าเสี่ยงต่ออัมพฤกษ์อัมพาตอย่างไร เบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานจะมีโอกาสเกิดอัมพาตที่สูงกว่าคนปกติ สองถึงสาม เท่า สาม ไขมันในเลือดสูง อ๋อ ไขมันในเลือดสูง ภาวะที่หลายคนเป็น แล้วไม่รู้ว่าเขากำลังอยู่ในภาวะเสี่ยงของโรคอื่นๆ หนึ่งในนั้นคืออาการอัมพฤกษ์อัมพาต ไขมันในเลือดสูงจากข้อมูล ก็บอกว่าไม่ได้พบความสัมพันธ์โดยตรง แต่หากได้รับยาลดไขมันในกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากๆ และมีคอเลสเตอรอลสูง ก็จะสามารถที่จะทำให้เกิดโรคสมองตีบได้ สี่ การสูบบุหรี่ พบว่าคนที่สูบบุหรี่จะมีโอกาสเกิดโรคอัมพาตได้สูงกว่าคนทั่วไป หนึ่งถึงห้า เท่า และเมื่อหยุดสูบบุหรี่ สองถึงห้า ปี จะพบโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดสมองลดลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นใครที่สูบบุหรี่อยู่ต้องหยุดสูบเพื่อสุขภาพของเราเอง และที่สำคัญ นอกจากเสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบุหรี่ยังมีผลทำลายปอดของเราอย่างชัดเจน ข้อ ห้า การดื่มแอลกอฮอล์ บอกเลยว่าการดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มความเสี่ยงแน่นอน หก ภาวะอ้วน บี เอ็ม ไอ มากกว่า ยี่สิบห้า อ้วนลงพุง ผู้ชายนี่ สี่สิบ นิ้ว ผู้หญิง สามสิบห้า นิ้ว การคำนวณ บี เอ็ม ไอ พี่ปลาบอกเลยว่าสามารถทำได้โดยนำน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม เป็นตัวตั้งแล้วหารด้วยส่วนสูงที่มีหน่วยเป็นเมตรยกกำลังสอง เช่นถ้าเราสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน นั่นก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด ยกกำลังสอง ถ้าหารแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า แสดงว่าคุณอยู่ในภาวะอ้วน เจ็ด การไม่ออกกำลังกายเลย การออกกำลังกายการเคลื่อนไหวร่างกายทำให้อวัยวะส่วนต่างๆของเราทำงานได้ดีขึ้น แล้วถ้าเราไม่ออกกำลังกายไม่มีเวลาเลยพี่ปาทำยังไงดีอยากออกกำลังกายแต่ไม่มีเวลาสร้างเวลา จัดสรรเวลาเพื่อสุขภาพเพื่อตัวของเราเองมาฟังกันต่อ บอกได้เลยว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยมันจะยิ่งเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เราเกิดในภาวะที่เรียกว่าเสี่ยงต่อการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต แปด ภาวะหัวใจที่เต้นผิดจังหวะ ภาวะนี้คือการที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ซึ่งการที่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะจะมีช่วงที่หัวใจไม่บีบตัวหรือบีบตัวช้ากว่าปกติ ทำให้เลือดในห้องหัวใจไม่ไหลเวียน อาจเกิดการตกตะกอนของเลือดกลายเป็นลิ่มเลือดได้ เปรียบเทียบได้กับน้ำที่ไม่ไหลเกิดตกเป็นตะกอนแล้วก็ลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นในห้องหัวใจก็หลุด ขึ้นไปอุดตันในเส้นเลือดสมอง ภาวะนี้เกิดได้มากขึ้นในผู้สูงอายุ ซึ่งปกติแล้วคนไข้มักไม่มีอาการ การตรวจสุขภาพประจำปีอาจจะช่วยให้พบภาวะนี้ได้ จากสถิติพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าถ้ามีภาวะ atrial fibrillation นี้ จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นถึง หก เท่าทีเดียว ดังนั้นการที่เราตรวจสุขภาพของเราประจำปีจะช่วยถึงตอนนี้ได้ แปดกลุ่มเสี่ยง พี่ปลาสรุปให้ฟังอีกครั้งเลยว่ามีกลุ่มไหนบ้าง หนึ่ง ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะคนที่ควบคุมความดันโลหิตไม่ดี สอง เบาหวาน สาม ไขมันในเลือดสูง สี่ กลุ่มคนที่สูบบุหรี่ ห้า ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์ หก คนที่อ้วน บี เอ็ม ไอ มากกว่า ยี่สิบห้า เจ็ด ไม่ออกกำลังกาย อูไม่มีเวลาเลยที่จะออกกำลังกาย แปด ผู้ที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ นี่คือ แปด กลุ่มเสี่ยงที่เราจะต้องระมัดระวัง ถึงตอนนี้กลับไปดูแลตัวเอง แล้วเราจะได้ไม่เกิดปัญหาที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่เกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาต แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจพี่ปลาแล้วก็รอดูในสิ่งดีๆที่พี่ปลาส่งให้ทุกวัน มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy Fish
YouTube Healthy Fit เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปลานะคะ